สวัสดีค่ะพี่น้องเพื่อนๆจ้า <laughs> Bonjour mes amis français comment allez-vous? Moi ça va merci. Aujourd'hui je travaille pas. Je promenais un peu à la plage à Bondol. Ça fait du bien prendre vitamine D au soleil. Bien encore fait froid. สวัสดีเด้อค่ะเด้อพี่น้องค่ะ สวัสดีทุกผู้ทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมเด้อค่ะเด้อ นี่แหละเมื่อนี้ก็เป็นฤกษ์งามยามดีพี่น้อง หลังจากที่กลับเมืองไทยนะคะเด้อแล้วก็บ่ได้มาทะเลจักเทื่อ ว่าแต่มาเทื่อนี่แหละปีนี้นะคะ แต่ว่าอากาศก็ยังหนาวอยู่พี่น้อง ยังหนาวอยู่เด้อค่ะเด้อ จังใดก็ขอบคุณทุกการติดตามรับชมเป็นกำลังใจให้เด้อค่ะเด้อพี่น้องค่ะ <laughs> ผู้ละมือหนึ่งก็ถืออันขากล้อง <laughs> ยูทูบเบอร์ <laughs> ก็เฮ็ดวิดีโอพี่น้องเบิ่งพี่น้อง แล้วเบิ่งอันสิพาชมวิวงามๆเด้อ มาเบิ่งกันเด้อพี่น้องจ้า คุณน่ะเห็นบ่พี่น้อง วิวสวยงามไหมจ๊ะ คุณน่ะคนยังเล่นน้ำเด้อพี่น้อง คนที่บ่หนาวบุเห็นบ่ คุณ คนเริ่มมาตากแดดแล้วพี่น้องเห็นบ่ เริ่มมาตากแดดรับวิตามินดีแล้วพี่น้อง สุดยอดบ่จ๊ะ คุณน่ะวิวสวยงาม อีกจักหน้อยหน้าฮ้อนก็สิได้มาว่ายน้ำออกกำลังกายพี่น้อง เห็นบ่ สวยงามไหมจ๊ะ คุณ สวยงาม สีทะเลท้องฟ้า สีงามพี่น้องเห็นบ่ เห็นแล้วสบายตาสบายใจนะจ๊ะ อันนี้ก็จะเป็นหมู่บ้าน bondol นะคะเด้อพี่น้องค่ะ เป็นหมู่บ้าน bondol แถวภาคใต้ของฝรั่งเศสนะคะ พี่น้อง สวยงามไหมจ๊ะ นี่แหละก็ถ่ายทอดให้เห็นนะคะเนาะการอยู่เมืองนอกเป็นแบบใดนะคะ นี่แหละอยู่บ้านยายศิริพรกับบ่ไกลจากทะเลปานใดนะคะ พี่น้องขับรถอย่างนั้นก็10 กว่านาทีนะคะ บ่ไกลเด้อพี่น้องเด้อ สุดยอดบ่จ๊ะ สุดสายหูสายตา สวยงาม แม่นบ่พี่น้อง อยู่เมืองนอกก็ดีแบบนึงอยู่ใกล้ทะเลค่ะเด้อ บ่ต้องแล่นไกลนะคะ อากาศก็ดีดีแต่ว่าก็ลมหนาวพี่น้องหนาวอยู่นะคะ สุดยอดบ่จ๊ะ ชอบบ่พี่น้องคันชอบก็คอมเมนต์ไว้ได้เด้อค่ะเด้อ นี่แหละพาชมทะเลสวยๆเด็กน้อยทั้งบ่หนาวแท้ลงน้ำมึงดูกว่า <laughs> ทั้งนั้นลงน้ำอยู่พี่น้อง <laughs> ลงน้ำเด่นทั้งบ่หนาวแท้เด็กน้อยแม่มึงดูโอ้โพดโพเก่งขนาด <laughs> นี่แหละค่ะพี่น้องค่ะ จับบ่ <laughs> จับบ่สู้ๆเด้อชีวิตเมืองนอกนะคะ อีก บ่กี่ปีก็สิอยากกลับเมืองไทยเลยล่ะพี่น้องนะคะ รู้สึกว่า มันไม่ใช่แล้วนะคะ ทุกคน ล่ะ ไปหาอยู่ใช้ชีวิตบ้านๆอยู่บ้านเฮาแล้วค่ะพี่น้องค่ะ เนาะ ไหนก็อยู่เมืองนอกก็ดีดอกบ่ได้ลืมบุญลืมคุณเพิ่นดอกแต่ว่าเฮาก็คนไทยเฮาก็อยากกลับไปอยู่บ้านอยู่ซองเฮา บั้นปลายในชีวิตเนาะพี่น้องเนาะ จังใดก็ขอบคุณทุกการติดตามรับชมเด้อค่ะเด้อก็สิเฮ็ดไว้ส่ำนี้ล่ะพอบ่ให้พี่น้องเบื่อนะคะก็ชมวิวชิวๆไปเนาะค่ะเนาะจังใดก็ฝากเป็นกำลังใจให้ในเด้อค่ะเด้อ ไปแล้วค่ะพี่น้องค่ะ <laughs> ขอบคุณทุกคน Merci à tout le monde mes amis français thank you very much my friend ไปแล้วค่ะพี่น้องค่ะฮักทุกคนคือเก่าเด้อค่ะเด้อ love love ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย